ถ้าเรานึกย้อนเนี่ยเอ๊ะเราเคยแสดงความกตัญญูกตเวทีอะไรต่อท่านหรือยัง นึกไปเริ่มนึกไม่ออกเหมือนกันนะ ใช่ไหม บางคนก็บอกว่าเอาเคยครับผมก็เลี้ยงดูพ่อแม่ให้เงินเดือนทุกเดือนหารถให้ท่านขับซื้อบ้านให้ท่านอยู่ผมพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวพาท่านไปทานอาหารเวลาท่านเจ็บป่วยผมก็พาไปรักษาอันนี้คือสิ่งที่โยมอาจจะพอนึกได้แต่เป็นการกตัญญูกตเวทีอย่างสูงสุดหรือยัง อืม พระศาสดาบอกยัง โยมก็เริ่มคิดเยอะแล้วโอ้โหทำขนาดนี้ยังไม่กตัญญูหรอครับ นะแล้วจะให้ผมทำขนาดไหนพระศาสดาบอกแม้เธอเนี่ยจะแบกพ่อและแม่ด้วยบ่าสองข้าง ดูแล นวดฟันท่าน ให้การอาบการดัดการนวดการฟันท่านอย่างดีแล้วท่านก็อุจจาระปัสสาวะลดตัวเราตลอดทั้งร้อยปีการทำอย่างนี้ยังไม่ชื่อว่าเป็นการทำแล้วตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลยเพราะว่ามารดาบิดาเป็นผู้มีอุปการะมากบำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตรตอนเขาเลี้ยงดูเรามาเล็กๆเนี่ยเราก็ไม่รู้เรื่องอะเนาะจนเราโต ทำงานได้ หลายคนอาจจะยังนึกไม่ถึงพระศาสดาบอกนี่ยังไม่ชื่อว่าตอบแทนเลยทำขนาดนี้พระองค์บอกอีกว่าแม้เธอจะยกราชสมบัติให้ทั้งแผ่นดินก็ยังไม่ชื่อว่าตอบแทนแต่บุตรคนใดเนี่ยยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาสัมปทายังมารดาบิดาผู้ทุศีลให้มีศีลสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่ให้มีจาคะสัมปทายังมารดาบิดาผู้ทรามปัญญาให้มีปัญญาสัมปทาพยายามชักชวนท่านในสี่ข้อกันเนี่ยให้ท่านมีธรรมะเหล่านี้ในตนชื่อว่าอันบุตรนั้นทำแล้วและตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดา ดังนั้นถ้าโยมจะตอบแทนมารดาบิดาเนี่ย ง่ายกว่าที่โยมคิดต้องเยอะและเป็นการตอบแทนที่ ให้ผลจริงเพราะมารดาบิดาเรากำลังได้ข้อธรรมะที่เป็นอริยบุคคลขึ้นมาโยมให้ทรัพย์กับมารดาบิดามารดาบิดาก็ใช้ได้แค่หนึ่งชั่วชีวิตหลังจากตายแล้วโยมสามารถใช้ทรัพย์เนี่ย ซื้อให้ท่านพ้นนรกได้ไหม ไม่ได้ ซื้อความไม่ตายให้ท่านรอดตายได้ไหมไม่ได้ ซื้อความเจ็บป่วยท่านอย่าป่วยเลย ไม่ได้ แต่ถ้าท่านมีธรรมะเนี่ยท่านมีที่พึ่งแล้ว ถึงท่านจะนอนป่วยบนเตียงท่านก็สงบเพราะจิตใจท่านมีสรณะ มีที่พึ่ง ท่านสามารถเจริญอานาปานสติ รู้ลมหายใจเข้าออกไม่ต้องการอะไร เราพลาดพลั้งลืมไปดูแลลืมนั่นลืมนี่ท่านก็ไม่ขุ่นข้องหมองใจ เพราะท่านมีเครื่องอยู่ของท่าน สติปัฏฐานสี่อานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าออก นอนอยู่บนเตียงท่านก็นอนรู้ลมหายใจเข้าออกของท่านไปเห็นไหม ก็ไม่เป็นภาระกับลูกหลานด้วยการไม่เป็นภาระไม่ใช่ว่าเราไม่อยากให้เป็นภาระแต่ไม่เป็นภาระเพราะท่านมีสรณะมีที่พึ่งของตัวท่านเองและหลังจากท่านตายไปถ้าท่านตายไปด้วยการเอาจิตอยู่กับกายพระศาสดาก็ทรงรับรองอีกว่าคนคนนี้จะไม่พลาดจากอมตะธรรมะอมตะธรรมคือความไม่ตายยังไงเขาก็ต้องได้นิพพานเพราะพระองค์ตรัสว่ากายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืมกายคตาสติอันชนเหล่าใดบริโภคแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นบริโภคแล้วกายคตาสติอันชนเหล่าใดซ่องเสพแล้ว อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นซ่องเสพแล้ว ถ้าโยมซ่องเสพลมหายใจซ่องเสพกายคตาสติชื่อว่าโยมซ่องเสพอมตะธรรมคือความไม่ตายอมตะเป็นชื่อแทนนิพพานหนึ่งในสามสิบกว่าชื่อที่เป็นชื่อแทนนิพพาน หนึ่งในนั้นคืออมตะคือไม่ตาย และบทเดียวที่พระพุทธเจ้าทรงสาธยายด้วยพระองค์เองก็คืออิทัปปัจจยตาและปฏิจจสมุปบาทนี้เอง วิธีตอบแทนบุญคุณมารดาบิดาอย่างสูงสุด พระพุทธเจ้าให้ตอบแทนด้วยธรรมะสี่ประการ พระองค์บอกว่ามารดาบิดาเนี่ยมีบุญคุณมาก บำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตร ทั้งหมด ภิกขุทั้งหลาย ภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้ โดยแท้จริง สามอย่างเหล่านี้ มีอยู่สามอย่างคือ
ขอบคุณในคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะ
Excellent โอเค สาธุ สาธุค่ะคุณแม่ ขอให้คุณแม่เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ ใช้กฎอิทัปปัจจตา เพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันนะคะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ